สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาแกะสลักมะพร้าวรูปช้างนะครับ ซึ่งท่านใดสนใจที่อยากจะแกะมะพร้าวรูปช้างเป็นหรือว่าเข้าใจง่ายดูคลิปนี้เลยครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดที่ดูแล้วเข้าใจง่ายเข้าใจไว เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับสำหรับมะพร้าวที่จะมาแกะสลักช้างนั้นก็ จะเป็นมะพร้าวลูกใหญ่นะครับ เป็นมะพร้าวแกง ลูกใหญ่ๆอาจจะทรงไหนก็ได้ขอให้ลูกใหญ่นะครับ ส่วนวันนี้ก็มีมะพร้าวทรงนี้ครับวันนี้ ก็แนะนำอุปกรณ์ครับก็มีมีดทำครัว มีดคัตเตอร์ นี่ครับมีดคัตเตอร์ แล้วก็ปากกา แล้วก็หินลับมีดนะครับ ซึ่งจะขาดไม่ได้เลย ส่วนวิธีทำนั้นก็ เราก็มา เลือกมะพร้าว ตรงนี้คือสันนะครับสันมะพร้าวที่มีอยู่3กีบนะครับสันมะพร้าว เราก็เลือกเอากีบที่ ใหญ่ที่สุดนะครับ2อันนี้อยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นด้านหน้า กีบมะพร้าวตรงใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นด้านหลังเพราะว่า2กีบนี้คือใกล้กันแล้วก็แคบ จะเป็นด้านหลัง ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นนี่ครับจะเป็นทางนี้ ซึ่งด้านนี้ก็จะใหญ่แล้วก็อาจจะมี นูนออกมาเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งลักษณะนี้ก็เป็นหัวช้างได้แล้วครับ ครับก่อนอื่นเราก็ปอกมะพร้าวก่อนเลยครับ ซึ่งมะพร้าวนี่ก็จะมีเปลือกที่แข็งแล้วก็จะทำให้เราแกะยากครับ ยังไงเราก็ต้องไปปอกก่อนนะครับ นี่ครับปอกมาแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ตัดหัวก่อนเลยครับ ตัดตรงหัวมะพร้าวนี่เพื่อจะ ตั้งครับเพื่อจะให้ตั้งได้ ตัดให้เรียบเลยครับนี่ครับตัดให้เสมอ ครับค่อยๆตัดแล้วก็ค่อยๆดูว่าตรงยังครับแล้วก็ตั้งดูเลย นี่ครับตั้งได้ลักษณะแบบนี้ตรงนี้คือหัวนะครับ ต่อไปเราก็จะมาตัดก้นนะครับก้นที่มันยาวออกมา ส่วนด้านบน ตรงก้นมะพร้าวนี่จะมีกลีบที่ยาวแล้วก็เราก็จะตัดลงไปอีกนะครับ เพื่อจะให้มัน ต่ำลง เพื่อจะให้ทำเป็นหลังช้างนะครับ ก็ใช้มีดนี่นะครับใช้มีดทำครัวเรานี่แหละ สับเลยเพราะว่า ตรงมะพร้าวตรงก้นนี่แข็งนะครับ แข็งมากเลย นี่ครับตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้ครับ นะ แล้วเราก็มาเก็บ รายละเอียดครับ เพื่อจะให้เรียบ นี่ครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะแคบแล้วตรงนี้จะยาว ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าจะทำหัวช้างนะครับแล้วก็ทำงวงคือตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ทำด้านหลัง แล้วก็มาทำด้านหน้า นี่ครับให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็ มาวาดครับ เราก็เริ่มจากการวาดหัวก่อนนะครับ ตรงหัวช้างนี่ก็เราก็ดูรูปไปด้วยนะครับ ถ้าเราวาดไม่เป็น เราก็ดูไปรูปไปว่าหัวช้างนี่ออกมาลักษณะแบบไหน วาดหน้าเลยครับนี่คือหน้าช้าง ลงมาตรงนี้ก็จะเป็น งวงครับ ตรงที่ผมขีดหยักเข้าไปนี่จะเป็นตรงงานะครับ แล้วก็ทำโค้งขึ้นมาหน่อยนึง ทำโค้งนี่คือเพื่อให้เป็นงวงช้างที่งอขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็มามาร์กตรงตา ตรงตานี่ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะครับ นี่ครับ ขอให้อยู่ในระยะ กลางๆนะครับลูกตา ตรงนี้ก็จะเป็นงวงคือใต้งวง แล้วก็ขีดเส้นมาร์กๆให้เป็นรูปช้างไปก่อนนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาวาดหู ซึ่งหูช้างนี่ก็ไม่ต้องวาดเข้าไปลึกนะครับขอให้วาดออกมา พอประมาณคือให้ใหญ่พอประมาณนะครับ ไม่ต้องเอาไปใหญ่มาก นี่ครับ ถ้าเราวาดไปใหญ่ถึงกลางลูกมะพร้าวแล้วก็ อาจจะกินพื้นที่ของส่วนท้องไปเยอะ เพราะนั้นเราก็วาดเอาพอประมาณนะครับ นี่ครับลักษณะหูช้าง สำหรับลูกมะพร้าวลูกนี้ก็ยังเป็นลูกมะพร้าวใหม่นะครับ ซึ่งข้างในก็ยังมีน้ำอยู่ ซึ่งเนื้อก็ยังแน่น ครับต่อไปก็วาดขาครับ ส่วนขานี่ก็วาดอยู่ในระดับหูนะครับ นี่ครับ ขีดลงมา ตรง นี่ครับขีดลงมาลักษณะตรง นี่ก็วาดเส้นท้อง ลงมาหาขาหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นขาหลังที่ขีดไว้นี่คือขาหลังนะครับ นี่ก็เป็นขาหลังส่วนด้านหลังนะครับ เราก็แยกออกมา แล้วเราก็วาดหางก่อนเลย ซึ่งหางนี่ก็ให้ตรงโคนใหญ่ๆตรงปลายก็เกี่ยวๆมาเป็นเล็กๆครับเป็นงอๆนิดหน่อย นี่ครับให้ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อจะได้กรีดแล้วจะได้ไม่แตก แล้วก็มาด้านนี้ก็ขีดเส้นท้อง แล้วก็ขีดเป็นขาหลัง ซึ่งที่วาดออกมานี่ก็เป็นลักษณะช้างแล้วครับ ดูออกแล้วว่าเป็นช้างพอเราแกะมันก็ง่ายครับ พอเราวาดรูปได้ให้เป๊ะๆแล้วก็ จะกรีดก็จะง่ายครับ ไม่ยาก เพราะฉะนั้นเวลาตอนเราวาดนี่ก็ให้ได้ส่วนสัตว์นะครับ พอได้ส่วนสัตว์แล้วก็เราจะแกะง่ายขึ้นแล้วก็ เหมือนไวด้วยนะครับ นี่คือตรงท้องนะครับ ตรงท้องนี่เราจะขีด จากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้เพื่อจะทำให้เป็นขานะครับ นี่ครับ จากขานั้นลงมาขานี้ นี่ครับ ลักษณะเส้นก็จะเป็นตรงๆแบบนี้นะครับ เราใช้ไม้บรรทัดวาดหรือว่าเราใช้ขีดลงมาตรงๆเลยก็ได้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น แยกเป็นขานะครับเห็นไหมครับ สี่ขาตรงขอบๆนี้ก็จะเป็นเราจะแกะไว้เราจะเก็บไว้เป็นขานะครับ ตรงที่เราขีดตรงกลางนี่ก็คือเราจะแกะออกนะครับ นี่ครับให้ขีดลักษณะตามนี้เลยนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นช่องว่างพอดีเลยครับ นี่ครับ นี่ครับรอบๆแล้วก็ดูแบบนี้เลย ถ้าวาดลายลักษณะ แบบนี้แล้วก็ เท่าที่มองดูก็เป็นรูปช้างแล้วนะครับ เนี่ยเหมือนขึ้นมาเลย จากรูปกลมๆแล้ววาดรูปลงก็เหมือนช้างเลย ต่อไปก็ขีดเป็นเส้นเอาไว้ก่อน นี่ครับ ก็ ดูก็เข้าใจง่ายแล้วครับว่าเป็นรูปช้างแล้วต่อไปแล้วก็ แกะแล้วครับต่อไปก็จะเป็นการแกะ ต่อไปก็ มาแกะกันครับ เราก็เริ่มจาก ส่วนงวงก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะแกะ คือเราจะใช้มีดคัตเตอร์นี้กรีดลงไปตรงขาก่อนนะครับ กรีดลงมาให้ตรงตามเส้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเฉียงมีดออกด้านนอกนะครับ เราจะไม่ปาดตรงเข้าไปนะครับแต่เราจะเฉียงมานะครับดูลักษณะมีดนะครับ กรีดเฉียงเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก นี่ครับกรีดเข้าไป นี่ครับ ถ้าเราเฉียงออกแล้วก็นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็จะไปตามเส้นนะครับไม่รัดตรงลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะงอเข้ามาเหมือนกับงวงช้างที่งอเข้าหาขานะครับ แล้วก็กรีด เหมือนฝั่งนั้นนะครับ ตรงงวงแล้วก็ เอามีดปลายมีดออกข้างนอกนะครับ นี่ครับ ซึ่งเราก็จะตัดออกไปเรื่อยๆครับตอบทีละน้อย ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ขอให้แกะออกทีละน้อย นี่ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปแล้วก็กรีดส่วนหัว แล้วก็หูนะครับ ที่กรีดไว้ให้เป็นร่องก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อย ค่อยเก็บรายละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อย ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้ ลองกรีดแล้วก็ปาดออก นะครับให้เป็นร่องก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ขอให้แกะเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับค่อยปาดออกทีละน้อย นี่ครับก็เริ่ม จะเป็นรูปเป็นร่างช้างนะครับ ตรงหัวนี่ก็ไม่ต้องกรีดเข้าไปลึกนะครับค่อยๆกรีดให้ลักษณะหัวนูนออกมานะครับ ให้หัวนูนๆออกมา อันนี้คือส่วนคอด้านบนนะครับ ส่วนคอนี่เราก็จะทำเป็นร่องเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แกะให้เป็นร่องส่วนหัว มะพร้าวควบคุมยากครับกิ้งไปกิ้งมา แล้วก็มากรีดเส้นตรงใบหูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับระวังมีดนะครับ ระวังมีดคัตเตอร์เราจะบาดมือนะครับ ขอให้ทุกท่านระวังมีด ซึ่งมะพร้าวนี่มันจะกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็จะทำให้ เสียการทรงตัวได้แล้วก็มีดอาจจะแฉลบโดนมือได้นะครับ ขอให้ระวังมีดมาก ก็กรีดมาเรื่อยนะครับหู กรีดให้เป็นร่อง ทั้งสองฝั่งเลยครับ กรีดไปในลักษณะ เฉียงออกเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องกรีดเข้าลึก ถ้าเป็นลูกมะพร้าวอ่อนนี่ก็จะเข้าไวนะครับแต่ลูกมะพร้าวแข็งนี่ก็ จะกรีด ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ก็ ค่อยๆกรีดเข้าไปนะครับค่อยๆแกะ นี่ครับ ซึ่งต่อไปแล้วก็ จะ มาปาดส่วนท้องนะครับเราจะแยกขาออกขาหน้าและขาหลัง เราก็ปาดตามเส้นเลยครับ นี่ครับ ปาดตามเส้นลากตรงลงมา นี่ครับ ส่วนด้านบนนี้เราไม่ต้องไปกรีดถึงงวงครับเรากรีดเอาแค่ ตรงเส้นสุด ตรงขานะครับ ไม่ต้องเกินขึ้นไปไม่งั้น จะไปโดนงวงที่อยู่ด้านหน้ามันครับ แล้วก็ค่อยๆแกะออกครับ ซึ่งมะพร้าวตรงนี้มันจะเป็น มะพร้าวส่วนหัวจะเป็นยุ่ยๆนะครับ จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ก็ค่อยๆแกะ ค่อยๆกดมีดลงไปนะครับ ก็ระวังมือด้วยนะครับ นี่ครับ สำคัญมีดคัตเตอร์เราต้องคมนะครับ ถ้าใบมีดไม่คมไม่แข็งนี่ก็จะหักง่ายนะครับ ตรงนี้ให้ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าตรงส่วนขานี่ถ้าเราทำแรงไปนี่อาจจะเฉือนขาทิ้งได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แกะ ค่อยๆ ค่อยๆแกะไปแล้วก็ดูไปนะครับดูตามเส้นไปให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนี้ครับ นี่ครับเราแยกขาออก ส่วนตรงงวงนี้เราจะเพิ่งไปแกะนะครับ เราก็คว้านตรงด้านในก่อน นี่ครับ เราคว้านด้านในก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาเลยมานะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะแกะ ยากหน่อยครับแต่ก็ต้องเก็บรายละเอียดให้ได้นะครับตรงนี้ ตรงใต้ท้องช้างนี่ มะพร้าวลูกนี้ก็มีงอกแล้วครับ ซึ่งถ้าเป็นผมก็จะ เอาไว้ทำเป็นบอนไซ แต่มะพร้าวลูกนี้เขามีเจ้าของครับ เจ้าของนำมะพร้าวมาให้ผมแกะครับ ซึ่งให้แกะประมาณ5ลูกครับ หรือประมาณ5ตัว ตอนนี้ก็เพิ่งไปได้ไป3ตัวเองครับ เราก็มาเก็บรายละเอียดตรงขานะครับ ตรงต้านท้องมันนะครับ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับสำคัญมีดเราต้องคมนะครับ ให้ลับมีดบ่อยๆนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดกับหิน ซึ่งคัตเตอร์นี่ถ้าเราลับบ่อยๆก็คมเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนใบบ่อย ที่เปลี่ยนออกก็เพราะมันหัก นี่ครับ นี่ครับก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นขาแล้วครับ แยกขาออกมาแล้ว ต่อไปแล้วก็เก็บรายละเอียดใต้ท้องไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งใต้ท้องนี้ก็จะมีความกลมนะครับ ไม่ใช่ความตรงนะครับลองแกะให้มัน กลมๆเหมือนท้องช้างครับ แล้วก็ดูรูปไปด้วยก็ได้นะครับ ส่วนหางแล้วก็แกะไว้ก่อนเลยครับ หาง ค่อยๆกรีด อย่ากรีดเข้าลึกนะครับ ค่อยๆกรีดให้เป็นรูปหางไว้ก่อน ซึ่งเราจะไม่ทำหางต่อหรือว่า เอามาติดนะครับ แต่จะใช้แกะในลูกเดียวกันเลย ลูกนี้ก็จะครบแขนครบขาครบหางเลยครับ งวงก็ยกเว้นงา งานี่ก็ ไม่ค่อยทำได้เท่าไหร่ก็ใช้ต่อนะครับงา แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงหลังนะครับ หลังนี่ทำให้มนนะครับ กลมๆมนๆไปเลยครับ นี่ครับค่อยๆเก็บค่อยๆเฉือนเรื่อยๆ ตรงซอกขานี่ก็ค่อยเก็บให้เนียนๆนะครับ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังไม่เหมือนแล้วก็ นี่ครับปาดออกเรื่อยๆเก็บรายละเอียดให้ได้เยอะๆครับ รายละเอียดนี่ แล้วก็ตรงหัวนี่ก็เราก็ ต้องปาดออกให้นูนนะครับ ให้นูนออกมานะครับ ตรงหัว หัวระหว่างหูเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปห่วงหูนะครับ หูนี่เอาไว้ทีหลัง นี่ครับ ให้เป็นร่องลักษณะแบบนูนออกมานะครับ ต่อไปแล้วก็มาเก็บตรงงวงใต้ท้องงวงนะครับ ตรงนี้ก็เก็บ ส่วนด้านที่ยังไม่โค้งนี้เราก็ ปาดออกเลยครับให้เป็นร่องไปเลย ส่วนด้านที่งวงงอขึ้นหาขานี่ก็แล้วก็ แกะไว้นิดนึงนะครับ ให้ติดกับขาไว้ เพื่อจะได้ไม่หักนะครับ แต่เราปาดออกเลยนี่จะทำให้งวงตรงนี้หักไปครับ แต่ก็ทำในลักษณะตรงก็ได้นะครับไม่ต้องงอ ทำให้ตรงไปเลยก็ได้แต่ตัวนี้ผมทำเป็นงอนะครับ เพื่อจะได้ ดูเหมือนช้างกำลัง งองวงขึ้นมา ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนตรงก็ทำได้ครับตรงก็ปาดออกเลย ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ทำหลายๆรูปแบบดู ไม่ต้องทำรูปแบบเดียว นี่ครับแล้วก็ค่อยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเฉือนไปเรื่อยๆ ต่อไปแล้วก็ใช้มีคัตเตอร์เล็ก มีคัตเตอร์เล็กปลายแหลม ขอให้ปลายแหลมนะครับเพื่อจะได้เก็บด้านในนะครับ นี่ครับด้านในงวง คว้านด้านในงวงออกมานะครับ นี่ครับส่วนด้านงวงนี่ก็ ดูลักษณะขวานนะครับ เราอย่าขวานออกมาลึกนะครับ มาคว้านไปด้านใน นะ คว้านด้านในแบบนี้นะครับ ค่อยแต่งไปเรื่อยๆครับค่อยเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะ หัดแกะช้างนะครับดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ แล้วท่านก็จะเข้าใจ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมคิดว่าการแกะช้างนี่ก็ไม่ยากนะครับ คือในบรรดาที่แกะสลักมาทั้งหมดนี้ก็รูปช้างนี่ก็จะแกะง่ายครับ คิดว่าง่ายกว่า ตัวอื่นๆด้วยซ้ำนะครับแกะช้างนี่ คือรายละเอียดของมันก็ไม่เยอะนะ ก็มีส่วนหัวส่วนหางส่วนหูแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เหลาให้กลมๆนี่ฮะให้กลมๆแบบนี้ แต่ก็ใช้เวลาเก็บรายละเอียดนานฮะกว่าจะเรียบกว่าจะเกลี้ยง ตรงไหนยังไม่เหมือนตรงไหนที่โผล่มาแล้วก็ ค่อยๆเฉือนค่อยๆปาดออกนะครับ ตรงคอนี่ก็เน้นๆลงหน่อยนะครับตรงคอนี่ก็แล้วก็ทำให้ ต่ำกว่าหัวหน่อยนึงนะฮะ ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับเก็บรายละเอียดเยอะๆ ซึ่งมะพร้าวนี่ก็ได้มาจาก ท่านผู้ให้มาให้แกะช้างให้นะครับ ผมก็บอกว่าโอ้ย มันไม่มีมะพร้าว แกก็ไปหามะพร้าวมาให้ครับ แกอยากได้จริงๆก็เลยต้องแกะให้5ตัวครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับสำหรับมะพร้าวที่นำมาให้ ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยนะครับ เก็บจนกว่า จะดูเกลี้ยงแล้วก็ดูเป็นรูปช้างท้องช้างให้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ ดูแล้วก็หันไปหันมาแล้วก็เก็บตรงไหนยังไม่เหมือนแล้วก็เก็บ นี่ก็มาทำส่วนงวงครับ เหลาส่วนงวงเข้าถ้ายังไม่เหมือนแล้วก็เหลาเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เหลาให้เล็กลงไปเรื่อยๆแล้วก็มาทำตาครับ ส่วนตานี่เราก็ตัดเฉียงๆมาแบบนี้แล้วก็ตัดตรงมาตรงๆนะ นี่ครับ นี่คือเป็นตา ปาดเข้าไปนิดนึงแล้วก็เฉียงออกมาปาดเข้าไปนิดนึงแล้วก็เฉียงออกมาครับ ทำให้เท่ากันให้เหมือนกันทั้งสองข้างครับ นี่ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ยิ่งเก็บรายละเอียดก็ยิ่งจะเหมือนช้างเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ แล้วก็วาดตาไว้ก่อน ตาช้างนี่ก็มีหลายลักษณะครับจะทำเป็นวงกลมก็ได้หรือทำเป็น แหลมๆลงมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ผมก็ทำให้เป็นลักษณะตาครับ แต่จะทำให้น่ารักนั้นก็ต้องทำให้ตัวกลมๆอ้วนๆป้อมๆนะครับ มันจะออกมาน่ารักดีนะครับช้าง นี่ครับแล้วก็กรีดตา ให้เป็นร่อง ซึ่งมะพร้าวนี่ก็ เป็นมะพร้าวเก่าหรือมะพร้าวใหม่ก็ได้นะครับแต่ขออย่าให้แตก หรือว่าเก่าจนเกินไปนะครับ ถ้าลูกใหม่ๆนี่ก็จะทำออกมาสวยนะครับเหมือนลูกนี้ ผมชอบตรงที่ยังใหม่แล้วก็ยังแข็งอยู่ ซึ่งทำออกมาแล้วสีมันก็สวยครับ ไม่จำเป็นต้องทาสีก็ได้ครับ นี่ครับแล้วก็มาเก็บรายละเอียดตรงงวงตรง ลายของงวงครับ ครับเก็บให้กลม ต่อไปแล้วก็มากรีดส่วนหูนะครับกรีดลายเป็นหู ลายก็เราก็ไปดูรูปนะครับ นี่ครับลายหูของช้าง ช้างก็มีลักษณะเด่นก็หูใหญ่ครับ หูสองข้างนี้จะใหญ่ ก็ทำลายให้เด่นขึ้นมาอีกครับ คือเราก็ต้องทำให้มันเป็น ลายเหมือนหูช้างครับ นี่ครับทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย นี่ครับ ซึ่งส่วนขาแล้วก็ทำเป็น หยักๆไว้นะครับต่อไปแล้วก็จะมาทำงานะครับงานี่ก็ใช้ไม้ อะไรก็ได้นะครับที่เป็นไม้สีขาวๆเป็นไม้ดิบนี่แหละครับจะได้เหลาง่ายๆทำให้เป็นแหลมๆนะครับแล้วก็ทิ่มเข้าไป นี่ครับแล้วก็ทิ่มเข้าไปใต้ตรงที่เราทำไว้ฮะ นี่ครับทำเป็น ตรงข้างปากนี่ครับ แทงเข้าไป นี่ครับแทงเข้าไปง่ายๆแล้วก็ นี่ครับถ้าไม่แน่นก็ใช้กาวหยอดครับยาวไปแล้วก็ตัดออกครับ ตัดออกก็ทำแหลมๆใหม่ครับ ต่อไปก็ทำตาด้วยลูกปัดครับ ใช้ลูกปัดก็นี่ครับ อัดเข้าไปเป็นลูกตา ลูกปัดสีอะไรก็ได้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้สีดำนะ เพราะสีดำนี่ก็เหมือนธรรมชาติดี ใช้กาวอัดเข้าไปครับกาวหยอดเข้าไป นี่ครับ นี่ครับเหมือนแล้วครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยสำหรับการแกะช้าง ซึ่งต่อไปก็จะทำลายด้วยการใช้บัตรจีเรียกว่าหัวแรงเนี่ยครับมาจี้ทำเป็นลาย ซึ่งหัวแรงนี่จะทำให้มะพร้าวนี่ไหม้แล้วก็จะเป็นลายได้ทนกว่า เราใช้ปากกานะครับ นี่ครับออกมาแล้วก็นี่ครับลักษณะเหมือนช้างเลยครับ นี่ครับด้านหลังเราก็เก็บรายละเอียดหน่อยนะครับด้านหลัง นี่ครับเหมือนช้างไหมครับ ก็ขอบคุณสำหรับเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ